On the outside.
ครับ สวัสดีครับเราอยู่ ใน
You were a fine knight,
Resident Evil สี่ อีพี
Don Quixote.
ที่สิบสอง ใช่ป่ะ น่าจะใช่ อี พี ที่สิบสองใช่ไหม ใช่ครับ อี พี ที่สิบสอง จาก อี พี ที่แล้ว ลุยส์ตายครับ และ
You won't get away with it.
ก็หายกันไปยาวนาน พอดี ก็ราศีครับเลยไม่ลงคลิป เดี๋ยวนะ
This Krauser.
มีอะไรแตกต่างโอเคครับ อี พี ที่สิบสอง เราไปต่อเลย อืม เดี๋ยวนะทุกคน เอ่อ โอเค ใช่ป่าวะ เออ มาถูกทางแล้วแหละ อี พี ลูอิสตายอย่างน่าเศร้า โดนแทงตูดตาย ตายอนาถเกิน ลูอิส ไม่ ไม่ได้จะออก จะขึ้นไปอ่ะ จะทะเลาะกับลิฟต์และล่าสุด เอ่อ ใครโทรมาวะ เอดา
Leon, there's only time to say this once, so listen up. They took your friend to the top of the clock tower. If you hurry, you might get there before she turns into one of them.
Ah, so you aren't heartless after all. I guess I should be thankful.
โอเคครับ
Yeah, you should.
อ๋อ ที่คุณ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ตรงนั้นไง ที่ว่าเราจะไป เฮ้ย กล่องอะไรอะ เปิดดิ ฟึบ กุญแจ เล็ก ฮะ เดี๋ยวนะ ดูแมปดิ
Got some new wares, stranger. You're in for a treat.
มองซ้ายมองขวา อ๋อ นี่ไงครับ พ่อค้า
Welcome. Got some rare things on sale, stranger.
ไม่มีของใหม่อะไรเลย
What you see is what I've got. Will that be all, then?
เรามีอยู่แปด เรายังไม่ต้องการของอะไรอะตอนนี้
What's that? How have we procured these curiosities? <laughs> You don't want to know, mate.
อยากได้เม็ดสีม่วงมาเติม
Your valuables won't. <laughs> Hard times, mate.
หัวเราะอะไรกันมากวะ ไปกันดีกว่า ขี่รถไฟ ไปกับเธอ
There's the clock tower.
หอนาฬิกา
Hang in there, Ashley.
เราจะไปหอนาฬิกาที่นั่นอาจจะมีแอชลีย์ก็ได้ ใครจะรู้ โอเค เปิดประตูไปกัน พร้อมรับประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ พอดีผมหายไปหลายวันก็ไม่ได้ลงคลิปครับ เพราะว่าขี้เกียจ เอ้ยไม่ใช่ขี้เกียจหรอก เออ ไปเล่นกีฬานะ มันอาจจะดูเหมือนข้ออ้าง แต่มันไม่ใช่ข้ออ้างครับ โอเค ไปกัน เฮ้ย นี่เจออะไรวะ อะไรวะนะ Power Ranger ประตูปิดอีก นึกว่าเกมผี มีเซฟด้วย เอา
You are nothing
คอมกูแหลก เฮ้ย
Mister Kennedy.
มิสเตอร์เคนเนดี
However, I'm afraid
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณดูไปที่ปากหุ่นยนต์เหรอครับ ไม่อะปากรูปปั้น
Expel this intruder!
ไม่มีไฟด้วย อ้าว ไม่ส่งทหารมาแล้ว
Shit.
อยากนี้ มาอะไรวะเนี่ย เอาของก่อน เอาของก่อน อย่าเพิ่งเอาชีวิต ใครไม่มองหน้าเพราะเตะอุ้ยทนไม่ไหว เห็นต้องเข้าไปถีบเลย
Out of the way.
ของ
Next.
อ้าวตาย โอเค เฮ้ย บ้าเอ้ย ตายซะไปไม่ได้ ฮะ เฮ้ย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 ใช่เลยวะนะว้ายเหี้ยอ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โห เฮ้ย อันตรายว่ะ อันตรายจัดๆเลย โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย อ่า ต้องรีบไปละตรงนี้ไม่อันตรายเกิน เฮ้ยเฮ้ย ใครปาอะไรมาวะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
Body armor's not looking great.
ยิงขา ยังไม่ตายอีก ดื้อนะดื้อ <laughs> ฮะ ใช่ไหม ลูกตุ้มโอ้ลูกตุ้ม โอ้ย
You really know how to make someone feel welcome.
เล่นรุนแรงว่ะ เล่นแรงว่ะเด็กบราซิลสมัยนี้ <laughs> เล่นแรงว่ะ เอ้ย โอ้ ยอย่าตายเลยอ่ะเออ <laughs> มึงไม่ดูทาง นี่นะคือบทเรียนของคนวิ่งไม่ดูทาง จะไปเริ่มใหม่ตรงไหนวะเนี่ย เอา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  โอ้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  โอ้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  โอ้ เออ เฮ้ย
One down.
เอาเอาเอา อีเจหัวร้อนเหรอ อีเจหัวร้อน เอ้ย ไม่เอาไม่เล่นแล้วเดี๋ยวตาย <laughs> เดี๋ยวตาย เฮ้ย เออตายเพื่อน เฮ้ยว่าไงจ๊ะ
They keep coming.
เอาไปอีก นาฬิกา โอ้ เจ๋วเลยหนู เหมือนตรงนี้จะเป็นลิฟต์ โอเค
A lift. How thoughtful.
เอ้ามีของ เฮ้ย ใครมันทำอะไรวะ เฮ้ย ใครมันทำอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้เห็นอย่าให้เห็น
What? The lift!
อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทำไมเสียงหายวะ <laughs> อยู่ดีเสียงหาย โอเค ซ้ำด้วยอ่ะซ้ำด้วยอ่ะเอ้า มึงจะลุกอีกมึงยังจะลุกอีก อ๋อเห็นละ เอ้าเฮ้ย เฮ้ย อ่า เฮ้ย ยังเหลืออยู่ แต่ว่าเป็นกระสุน ที เอ็ม พี ไม่เป็นไร ใช้หมดอะใช้หมดอะตอนเนี้ย มีอะไรก็ใช้หมดตอนเนี้ย
Sorry. Must.
อืมปล่อยไว้โอ้ยใครยิงหลังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่ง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 รีบอย่าพึ่งรีบตัวนั้นอะ
Need to drop some weight.
ใครยิงวะ
There you go.
ไป อ๋อเห็นแล้วใครยิง อยู่ไม่สุขแล้วนี้ เก็บทำกระสุนลูกซองดูที่เหลือ ไปแล้ว โอ้ย นั่นมัน แตกหนึ่ง เอา สองไม่แตกว่ะโอเคแตกสอง ไปหาแอชลีย์กัน เฮ้ย อากาละโล เดี๋ยวเอาของก่อน แล้วก็ไปสำรวจตรงนู้นก่อนมันคืออะไรวะ แมปไม่โหลด <laughs> ไม่โหลด เดี๋ยวนะ พ่อค้า เอ้ย อืม สวัสดีครับ
Welcome.
มีของใหม่ขายไหมครับ
Ooh, what you buying? Crossing your T's, dotting your I's. That's the way to be.
เฮ้ย
Stocking up while you can. Wise choice.
อ่ะขายไปเลย
Your valuables won't...
เพื่ออำนาจ แห่ง
A deal.
เพื่ออำนาจแห่งแห่ง
Might want to take care of any leftover
เงิน <laughs> เพื่ออำนาจแห่งเงิน อืม เอ้ย
errands before going this. Welcome.
ลอง ไปแลก
Well then, what can I do you for? An interest, pleasant
เฮ้ยเพื่อตังเราทำได้
travel.
<laughs> เพื่อตังเราทำได้ เดี๋ยวนะ แล้วถ้าเอาอันนี้ไปแทนสีเขียวมันจะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเอาสีม่วง <laughs> รอเอาสีม่วง
Welcome.
อันนี้ขายก่อนเลย
I'll buy.
รอเอาสีม่วง
<laughs> Come back anytime.
อย่าเพิ่ง
Welcome.
อย่าเพิ่งรีบ ยังไม่อยากไปตอนนี้ เดี๋ยว
Dazzled, are you? <laughs> Our craftsmanship demands no less.
ฮะ หอย อะ <laughs> หอยอะ
Got us some pleasant travel.
ได้ยินนะพ่อค้า ความความเกย์ที่เข้ามาในร่างกาย ความเกย์ที่กำลังแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของพ่อค้า มันคือหอยยะใช่ไหม แจกของดีจังวะ เดี๋ยวนี้พี่แกแจกของดีดี อ้าวคัตซีนเฉย
And so, I have delivered the girl to you as promised. Do tell our Lord to not forget the loyalty of his servant, Ramon.
ไม่ฮะเนี่ยเอา มึงง่อยไปละ
Such a fool, Mister
<laughs> มึงง่อยไปละแอชลี่
To have been bestowed with Lord Saddler's
You talk too much.
and yet failed. Ah, you vulgar, utterly uncivilized, ah,
โตแล้วมึงยังเล่นอะไรอีกเออ
mongrel!
ตายจังไง โถ ตายง่ายซะด้วยเออเดี๋ยว ยังไม่ตาย
Allow me to show you the power I've been granted by my master, the power of God. The stage is set for the final act.
อี
You are nothing but an extra in my script, Mister Kennedy. So don't get too carried away. Your biggest scene is over.
มึงอะตัว ตัวกูเปล่า ฮะ
Leave me out of your crappy script.
Well then, why don't you show me what a first-class script is like?
มึงกลับมาเป็นคนแล้วตัวตัวกูเปล่าอุ้ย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 
Through your own actions.
มึงกลับมาเป็นคนแล้วตัวตัวกูเปล่า ฮะ เฮ้ยอะไรวะ
Was that an act of defiance against me?
อุ้ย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 
You're simply precious.
โอ้ย
You're a small, small man.
อ๋อ
Is something amiss? The show has only just begun.
เฮ้ย มันพ่นไข่ได้ด้วยเนี่ย ฮะ
And now you transition to irregular meter.
มันอยู่ไหนวะ
Dance or die as you desire. Either way suits you wonderfully.
อ๋อ
Que bonito, que bonito. You danced the bolero superbly. Oh dear, I just realized I haven't set the cast of this play.
มึงเดินไปเดินมาเยอะจังวะ
For you? Oh yes, you shall play the role of my
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Fito. Fitting, don't you think? So then to their feet. You, you worm!
ไหนวะ โอ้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 
<laughs> Watch your language, my lord.
ใจเย็นนะ
What would others think of you?
This means death. A slow, miserable death.
เฮ้ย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  เฮ้ย อ๋อ ไอ้นี่แม่ง เฮ้ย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 ชิบหายแล้วจะตาย เออเดี๋ยวกูตายให้หรอกโอ้ เฮ้ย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  จบง่ายจังวะ ฮะ ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ เอ้า เอ้า เขาแม่งพอจะง่ายก็ง่ายนะ <laughs> พอจะง่ายก็ง่ายนะ อะไรวะ โอ้ ทำกระสุนสองนี่ อ้า ฟินกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะฮะ
Ashley. No time to lose.
เออพอทีนี้ของ ของมั่งมาเลย <laughs> ของมาเลย สงสัยพี่แกน่าจะของขึ้น อืม ลงลิฟต์กันดีกว่า วิวแม่งโคตรสวยเลยว่ะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย นั่นมัน
Krauser. Where do you think you're taking her?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเถอะ มึงเถอะ เปิดดิลิฟต์ อืม ไปเข้าให้ ไปเข้าให้ เดี๋ยวนะ อยากยิงหนูว่ะ <laughs> อยากยิงหนูว่ะ เฮ้ย ไม่อ่าน
Perfect. Won't have to swim after all.
มีเรือให้เราด้วย ไปกันดีกว่า
Ah, damn it.
Looking for something?
เออจบแล้ว เยอะ ก็จบแล้วสำหรับ Resident Evil สี่ Remake อี พี ที่สิบสอง ใช่ไหมใช่ครับ ได้ป่ะนะ part ต่อไป จะไปบุกอะไรวะ โอเคครับ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า บาย